อยากจะให้แนวคิดสำหรับผู้ที่อยากจะเลี้ยงไก่คอล่อนนะฮะ
ครับ
แต่ว่าไอ้
สร้างกำลังใจยังไงให้คนมีกำลังใจจากที่เราล้มเหลวมาก่อนจากไก่ใช่ไหม
นี่มันเลี้ยง ไอ้ว่า เลี้ยงอะไร
ครับผม
ทำไงให้เราลุกขึ้นยืนได้เนี่ยช่วยเป็นกำลังใจและเป็นแนวคิดหน่อย
อ๋อ ได้ครับ
ครับการเลี้ยงทั่วไปเลยฮะ
จาก โดยทั่วไปนะครับเกษตรกรเราจะล้มเหลวเนื่องจากเราขาดความรู้เรื่องตลาด
นุ่มไก่นุ่ม
เรื่องโลก เราไม่รู้ว่าการผลิตออกมาแล้วเราจะจำหน่ายที่ไหน หรือว่าจะขายให้ใครแต่ตอนนี้ผมเริ่มทดลองมาจากขายเป็ดขายไก่ตั้งแต่ตัว2ตัวตอนนี้จนกลายมาเป็นวันละเป็นร้อยตัวแล้วครับ
เป็นร้อยเลยนะ
ครับผม แต่ตอนนี้ก็อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรที่ว่า ยังตกงานหรือว่ามีรายได้น้อยให้เข้ามาร่วมกับทีมของพวกผมนะครับ
สามารถรวมกลุ่มได้
รวมกลุ่มได้ครับเข้ามาสมัครแล้วก็จะได้ บอกแนวคิดว่าคุณจะเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกอนุบาล ทุกช่วงอายุวัยของไก่นะครับสามารถมาทำร่วมกับพวกกับผมได้ครับ
ได้ก็เดี๋ยวอยากให้น้องแนะนำ ที่อยู่อีกครั้งแล้วก็เบอร์โทรด้วยเพราะว่า
ใช่ครับ
ทุกคนที่ดูจะได้มารวมกันและมาเรียนรู้ได้
อ๋อ
บอกที่อยู่
ครับก็ที่หมู่1ตำบลควนมะพร้าวควนพระบ้านพร้าวนะครับ ตำบลป่าพะยอมครับผมอำเภอป่าพะยอมแล้วก็จังหวัดพัทลุงนะครับเบอร์โทร 063-581-5662 ครับ
นู้จะบอกไก่ร้อน
เบอร์เกษมขวัญศรีครับผม
คือ
สามารถติดต่อได้เลยครับ
สามารถมาเยี่ยมเยียนได้
มาเยี่ยมได้ตลอดเวลาเลยครับผม
ตอนนี้เราไปสู้ไอ้นู้นไม่ได้เลย
ได้ครับผม
ครับ
เตื้อไม่เพ่ง
วันนี้เรามาถึงบ้านของ เกษตรกรนะครับน้องช่วยแนะนำหน่อยครับผม
ครับ
ไอพี่แนะนำดีกว่าครับเอาเต็ม
เอาสิ
ครับ
ครับ
มา แนะนำยังไง
ที่นี่
อ๋อที่นี่ตำบลบ้านมะพร้าวครับหมู่ที่1เป็นกลุ่มไก่คอล่อนครับผมตอนนี้ มีสมาชิกประมาณ30คน มีไก่คอล่อนอยู่ทั้งหมดในทีมประมาณ1,000 กว่าตัวครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมีไก่ต้มแล้วก็เป็ดเนื้อเป็ดผัดเผ็ดครับพร้อมปรุงมีเครื่องเคียงเรียบร้อยครับผม
ครับ โอ้ มีแพ็กเกจเรียบร้อยเลยนะ
ขออนุญาตแกะกล่องนะครับ ครับผม มีเครื่องเคียงเรียบร้อยครับ
ครับผม ได้
ครับผม จำหน่ายอยู่ชุดละ100 บาทครับ
ครับ ได้ ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เรา นำท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมฟาร์มไก่ไข่นะฮะอารมณ์ดีครับอารมณ์ดีก็คือ เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับไม่กักขัง นะให้ ไก่คุยเขี่ยแล้วก็กินอาหารโดยธรรมชาติ ไม่กักขังไม่ใช้อาหาร ที่ผ่านการผสมอาหารสำเร็จรูปนะครับ ก็เลี้ยงให้เป็นธรรมชาติแล้วก็เราก็จะได้ไข่ ที่มีคุณภาพนะครับ ที่มีคุณภาพแล้วก็ เราไปกินไข่ก็จะได้ไข่ที่มีคุณภาพ มีคุณค่าทางอาหารสูงด้วยนะครับ แล้วก็ราคาก็ดีนะฮะราคาก็จะ สูงกว่าท้องตลาดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าคุณภาพแน่นอนเพราะ คือไม่ ใส่สารอาหาร ในอาหารสัตว์นะครับเขาจะคุยเขี่ยกินหญ้า ไปตามธรรมชาตินะฮะเห็นไหมฮะ ครับ เขาเรียกว่าทำให้ไก่ไม่เครียด อารมณ์ดี เป็นฟาร์ม ไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับเห็นไหมคุยเขี่ยโดยธรรมชาติ และสวยงามน่ารักด้วย ครับเห็นไหมไม่ตื่นด้วยไม่ตื่นคน ครับสวยงาม นะ ท่านผู้ชมทั่วไปสามารถเลี้ยงได้นะฮะเลี้ยงได้โดยที่ว่า เราเลี้ยงปล่อยไปโดยธรรมชาติเลยนะฮะ ครับผมรอบๆบ้าน รอบบริเวณนะครับ ครับเนี่ยคุยเขี่ยกินหนอนกินหญ้า ในธรรมชาติครับจะมีฟาง เห็นไหมไม่กลัวกล้องด้วย ครับ เขาก็คุ้ยเขี่ยไปโดยธรรมชาติ ครับกินหญ้ากินแมลง นะครับ เห็นไหมสวยงามด้วย นี่เขาเรียกว่าไก่ไข่อารมณ์ดีนะฮะ เห็นไหมคุยเขี่ยเห็นไหม ไม่ต้องใช้อาหารจากกระสอบหรืออาหารสำเร็จรูปที่เราซื้อมาจากท้องตลาดบางทีก็มีสารเติมเต็ม ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับแต่นี่ คือให้เขาคุยเขี่ยแล้วก็กินอาหาร แล้วก็ไข่ไม่เรากิน อร่อยด้วยนะครับ ครับทุกคนสามารถเลี้ยงได้นะครับข้างบ้าน เราเอง